เรื่องความสะอาดในร้านอาหารนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะ แต่ก็มีบางทีนะครับที่พ่อค้าแม่ขายเขาอาจจะพลาดได้ แบบมีคนกินข้าวแล้วเคยไปเจอหมออ้อยชูหัวทักทายอยู่ในหมูกะเพราของเราไหมหรือว่าจะเป็นเจอขาปีเตอร์ที่ตกอยู่ในขวดซีอิ๊วดำฮะ ซึ่งแอดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะต้องเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาบ้างแหละ แต่แบบถ้าเป็นหนูทอดตัวหนึ่งตกลงไปในร้านไก่ทอดชื่อดังแล้วครับ มันจะเป็นยังไง เรื่องราววันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวของข่าวดังอันหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาในช่วงปี 2015 เลยนะครับ ที่ถึงแม้ว่าคดีนี้เนี่ยมันจะมีต้นกำเนิดที่อเมริกา แต่ว่าข่าวมันก็ได้ดังแพร่ไปทั่วโลก เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาได้อ้างว่าเขาได้กินหนูทอดจากร้าน KFC ครับ จนทาง KFC ที่อเมริกาเนี่ยเขาต้องเดือดร้อนกันละนาวเลย แต่ถ้าว่าเบื้องลึกเบื้องหลังนี้เนี่ยมันมีอะไรที่หักมุมไปมากกว่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาไขปริศนากันในวันนี้เลยดีกว่า กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับ นายอลันหนูทอดชื่อสมมุตินะฮะเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชายคนหนึ่ง ที่ก็มักจะเข้าไปใช้บริการ KFC ตามปกติทุกวันหลังเลิกงานนะครับ โดยในวันที่ 10 มิถุนายนปี 2015 เนี่ยฮีแกก็เข้าไปซื้อแพ็กเกจไก่ทอดเดลุกซ์เลย ซึ่งก็จะประกอบด้วยไก่ทอด 3 ชิ้น แล้วก็สลัดครีมอย่างที่เคยทำเป็นประจำกลับมาบ้านนะครับ ซึ่งตอนที่ได้รับกล่องไก่ทอดมาเนี่ยเฮียก็ไม่ได้มองอะไรหรอกก็หอบกลับมาบ้านเลยแกะกล่องเตรียมจะซอยฮะ แต่แบบเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอไก่ทอดชิ้นนี้เนี่ยมันมีลักษณะไม่ค่อยจะเหมือนไก่ทอดเท่าไหร่เลยนะ คือมันเหมือนจะเป็นสัตว์อะไรตัวกลมๆที่มีหางยาวๆงอกออกมามากกว่าที่ก็อาจจะโดนตกลงไปชุบแป้งทอดก็ได้ ที่เมื่อเขายิ่งเพ่งดูเรื่อยๆนะครับก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับ เพราะว่ามันคือหนูทอดทั้งตัวฮะดังนั้นรออะไรล่ะครับเฮียอลันแกก็เลยทำการถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่เรื่องราวเขาผ่านทาง Facebook แล้วก็โลกโซเชียลเลย ซึ่งมันจะมีแคปชั่นประมาณว่าถึงทุกคนที่มาเห็นโพสต์นี้นะ จงเลิกกินฟาสต์ฟู้ดซะ เพราะเมื่อวานน่ะฉันไปกินที่ร้าน KFC สั่งไก่ทอดมา 3 ชิ้น ก่อนที่จะกัดลงไปแล้วก็พบว่าเนื้อไก่นั้นเนี่ยมันรสชาติแปลกๆ เหมือนที่ไม่เคยเป็นมา มันทั้งหนาแล้วก็เหนียวเหมือนหนังยางยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยเอาสิ่งที่กัดเนี่ยออกมาดูชัดๆ ก่อนที่จะพบว่ามันมีรูปร่างคล้ายกับหนูเลย หนูที่ยังมีหางติดอยู่ด้วย โอ้ย ตอนนี้ผมรู้สึกขนลุกแล้วผมผะอืดผะอมด้วย แล้วตรงข้างใต้โพสต์นะครับเขาก็ให้ที่อยู่พิกัดมาด้วยว่าเขาเนี่ยไปซื้อไก่ทอดมาจาก KFC สาขาไหนครับ มันก็คือสาขาคอมตันที่แคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยว่า ผมไม่เคยเจอไก่ทอดอะไรแบบนี้มาก่อนเลย และตอนนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกป่วยแล้วด้วย โอ้ย นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีแปะภาพมาให้ดูเป็นหลักฐานด้วยฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งของที่คล้ายกับที่เขาบอกมาจริงๆนี่แหละ ก็คือก้อนอะไรทอดๆฮะ พร้อมกับมีสายยาวๆมาจากตรงตูดเลย นั่นแหละครับก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข่าวนี่มันจะแพร่กระจายเร็วไปขนาดไหนนะครับ เพราะว่าพอคนเห็นปุ๊บก็หนู แล้วยิ่งยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลบวกกับ KFC เป็นร้านไก่ทอดชื่อดังก้องโลกนะครับข่าวมันก็แบบปุ๊ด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 ไปเร็วมากเลย ที่ถ้าเรื่องมันเป็นจริงแบบนี้เนี่ย KFC จะต้องงานเข้าแน่ๆฮะ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับนายอลันหนูทอดคนนี้ก็ได้อัพรูปภาพอื่นๆลงเพิ่มเติมในแพลตฟอร์มเขาด้วยครับพร้อมกับมีวิดีโอตัวหนึ่งที่เขาถ่ายมาเป็นหลักฐานโป๊ะขึ้นเน็ตเลยที่แบบพออัพลงอย่างนี้มันก็ยิ่งเหมือนกับสุมไฟขึ้นสิครับเพราะไหนจะรูปร่างของไก่ที่หลากหลายแล้ววิดีโอเนี่ยมันก็ยังทำการตัดต่อยากอีกครับก็เลยเกิดเป็นกระแสคนแห่กลัว KFC ไปเลยในตอนนั้นโดยมันจะมีเม้นต์ต่างๆมากมายนะครับอย่างเช่นอะไรนะหนูทอดในร้านไก่ทอดร้านนี้มันอยู่ไหนเนี่ย หรือคอมเมนต์ประมาณว่าอุ้ยนี่ถ้าไม่สังเกตให้ดีไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเป็นหนูหน้าตามันเหมือนไก่ทอดมากเลยฉันเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงถ้าฉันเป็นคนกินมันเข้าไปไม่พอฮะในวันต่อมานะครับเฮียอลันหนูทอดเนี่ยก็ยังมีโพสต์มาเสริมอัปเดตเรื่องราวอีกบอกว่าเมื่อวานน่ะผมได้กลับไปที่ร้าน KFC สาขานั้นนะแล้วผมก็ได้ไปพูดกับผู้จัดการร้านซึ่งเธอเนี่ยก็ขอโทษขอโพยกับผมมาใหญ่เลยแล้วก็บอกว่ามันเป็นหนูจริงๆผมคิดว่าผมจะต้องจ้างทนายความแล้วแหละเนี่ยผมยังเก็บหนูทอดชิ้นนั้นไว้ในตู้เย็นเลยนะแล้วโพสต์นี้ก็จบลงด้วยรักษาตัวด้วยนะทุกคนจงจำไว้อย่ากินจังฟู้ด ซึ่งพอมันมีโพสต์ที่บอกว่าพนักงานของร้านเขาออกมายอมรับแบบนี้นะครับเรื่องมันก็ได้ยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่สิเพราะว่าตอนแรกไอ้รูปที่มันลงไปเฉยๆนะครับเขาก็ยังมีแค่คนสงสัยแบบสองจิตสองใจว่าจะเชื่อดีหรือเปล่านะไอ้โพสต์นี้ คือมันจะเป็นโพสต์แบบถ่ายรูปปั่นๆมาหรือเปล่าแต่พอคราวนี้มีคำมายืนยันว่าพนักงานที่ร้านเขาพูดกับปากเองว่านี่เป็นหนูเลยนะครับข่าวนี้เนี่ยก็เลยพุ่งเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกใหญ่ไปถึงขนาดว่าสื่อใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกานะครับเขาแห่กันมาทำเรื่องนี้ครับจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเปิดช่องไหนไปจะเข้าเว็บบอร์ดไหนนะครับมันก็จะมีการพูดแต่เรื่องหนูทอดไปหมดแล้วโดยในเวลานั้นเนี่ยก็มีข่าวบางข่าวในทีวีนะครับเขาได้ออกมาพูดแบบจริงจังเลยว่ารูปภาพนี้เนี่ยมันไม่มีทางโกหกหรอกมันต้องเป็นหนูแน่ๆและหลังจากนั้นมานะครับอลันหนูทอดนี้เนี่ยเขาก็เป็นชายคนดังไปเลยครับแบบว่าผู้ชายที่ค้นพบหนูทอดอะไรประมาณนี้นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีคนเชิญเข้าไปสัมภาษณ์ในรายการวิทยุต่างๆด้วยซึ่งมันก็จะมีรายการอันนึงเป็นวิทยุแนวขบขันนะครับไปสัมภาษณ์ให้เขาเนี่ยได้เล่าประสบการณ์ของตัวเองออกมาฮะ โดยข้อความในนั้นก็จะมีอยู่ประมาณว่าตอนที่ผมได้กัดมันเข้าไปนะมันเป็นความรู้สึกที่น่าขยะแขยงมากมันทั้งเหนียวมันทั้งหนาผมก็เลยได้ถุยมันออกมาแล้วก็พบว่ารูปร่างมันเนี่ยเหมือนหนูเลยทั้งตัวแล้วก็ทั้งหางซึ่งพอผมไปบอกผู้จัดการร้านเขาก็ตกใจเหมือนกันเขาก็เลยได้ขอโทษผมอย่างหนักแล้วก็เสนอด้วยว่าจะชดใช้เรื่องนี้ด้วยการแจกอาหารให้กินฟรีมื้อนึงจะเอาไหมล่ะแต่ผมแบบทั้งมึนและคลื่นไส้มากแล้วในตอนนั้นผมคงกินไม่ได้หรอกซึ่งจำประโยคพวกนี้ที่เขาพูดไว้ให้ดีๆนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีประเด็นในภายหลัง เอาเป็นว่าพอหลังจากที่เรื่องนี้มันได้ดังไปทั่วล่าแบบนี้นะครับทาง KFC เขาก็ต้องไม่รอช้าสิครับก็ต้องออกมาทำอะไรสักอย่าง โดยทาง KFC นะครับได้บอกมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยว่าข่าวนี้เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันอย่างแน่นอน เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือข่าวปั่นหรือว่าการแกล้งกันเล่นพิเรนอะไรของคนบางกลุ่มหรือเปล่า คือ KFC นะครับเขาทำไปขณะที่ว่าพยายามติดต่อกับนายอลันหนูทอดคนเนี้ยว่าทาง KFC เนี่ยมีความใส่ใจกับลูกค้าอย่างมาก และเราเนี่ยอยากจะดำเนินการสืบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นให้ดีทุกอย่างเลย ซึ่งอย่างไรก็ตามทาง KFC เราก็มั่นใจว่าทางไก่ของเราได้รับมาตรฐานแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่แบบว่าเป็นไก่ธรรมชาติอย่างแน่นอน และเราก็มั่นใจอย่างสุดขีดว่าสิ่งที่คุณกำลังกล่าวอ้างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หนู ตบท้ายด้วยการให้เบอร์โทรติดต่อเขาไปนะครับ แถมยังบอกคุณอารันอีกด้วยว่า ถ้าคุณไม่มั่นใจยังไงเนี่ย เราขอให้คุณเนี่ยได้ส่งหนูตัวนั้นมาให้เราเอาไปทดลองในห้องแลบหน่อย เพื่อที่จะดู DNA ให้มันรู้กันไปเลย ซึ่งเพื่อทำให้เรื่องนี้มันดูแฟร์ๆขึ้นนะครับ ทาง KFC เนี่ยเขาก็ยังเสนอด้วยว่าไอ้ห้องแลบที่เขาจะไปทดลองนะมันจะไม่ใช่ห้องแลบของ KFC นะ แต่เขาจะไปจ้างห้องแลบของเอกชนไปเลย จะได้รู้กันว่ามันไม่มีการเล่นอะไรตุกติกแบบ KFC ปกป้องเรื่องหนูอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าที่อเมริกานะครับ ถ้าหากเขามีเรื่องปัญหาด้านความสกปรกอะไรในอาหารเนี่ยนะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะ คือบ้านเราเนี่ยแค่เห็นขาแมงสาบอยู่บางทีก็อาจจะเขี่ยๆแล้วก็ทิ้งๆไว้ข้างจานใช่ไหมครับ แต่ถ้าอเมริกานะครับเขาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันได้หลายบาทเลยนะ แล้วนี่ไม่ใช่แค่ขาแมงสาบนะครับ หนูทั้งตัวฮะไม่ต้องพูดถึงกันเลย ถ้าเฮียอารันเอาเรื่องนี้มาฟ้องร้องกันนะครับ คือรวยแน่ๆ แต่ผิดคาดครับ แม้ว่าทาง KFC จะเรียกเฮียอารันมาคุยกันนานเท่าไหร่ให้เอาหนูมาสืบอะไรก็ตาม บักอารันหนูทอดผู้นี้นะครับก็ได้เงียบไปเลยฮะไม่ได้ออกมาในสื่อโต้ตอบอะไรเหมือนกับที่เขาทำเลย ต่างกับเมื่อ 2-3 วันก่อนมากครับ ที่เมื่อเป็นแบบนี้ KFC ก็งงสิครับว่าอ้าวออกมาโวยวายเยอะแยะจนเราวายป่วงซะขนาดนี้ แล้วพอจะเรียกมาเช็คเจ้าตัวกลับไม่อยู่ซะงั้นอย่างนี้ KFC เขาเสียหายนะเฮ้ย นั่นแหละครับทาง KFC นะครับก็เลยได้นำเรื่องราวที่เขาได้ติดต่อชายผู้นี้ไปแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบรับกลับมาเอาไปโพสต์กับลงเน็ตนะครับ ที่พอแฟนๆอาณาจักรไก่ทอดผู้นี้ไม่เห็นโพสต์ของ KFC นี่ก็หนังกลับเป็นคนละม้วนเลยครับ คือไอ้ความดังที่เฮียอารันแกได้สร้างไว้ในตอนแรกจนเป็นที่รู้จักนะในตอนนี้มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่กลับมาเล่นงานเฮียแกแล้วครับ นักสืบชาวเน็ตต่างๆนะครับก็ต่างตามหาว่าเฮียอารันแกตอนนี้เนี่ยไปอยู่ไหนแล้ว นอกจากนั้นมันก็เริ่มมีคนสงสัยทั้งคำให้การและก็โพสต์ต่างๆ ที่เฮียอารันแกเอาออกมาพูดก่อนหน้านั้นแล้วว่า เอ๊ะไอเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่า เฮียอารันแกเขาได้เจอหนูทอดจริง ๆ หรือเขาแค่หาอะไรมาแปะเพื่อต้องการกระแสจากสังคม ซึ่งเมื่อมีคนย้อนกลับไปดูเรื่องนี้นะครับ ก็พบว่ามันมีความผิดปกติจริง ๆ ครับ อย่างเช่น จากคำที่เขาได้เขียนบอกเล่าลงในโพสต์กับคำสัมภาษณ์ที่เขาให้กับรายการวิทยุนะครับอลันเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาได้กัดหนูลงไปแล้วและทุยออกมา ซึ่งในรูปที่ว่านะครับมันก็มีรอยหนูกัดจริง ๆ แต่ว่าในวิดีโอที่เขาเอามาแปะให้สื่อดูเนี่ยสิ มันยังเป็นหนูทอดกลมๆทั้งตัวแบบไม่มีรอยกัดเลยครับ ถึงตอนนี้นี่เพื่อนๆพอจะคิดอะไรออกอย่างหนึ่งไหม คือถ้าเขาจะถ่ายวิดีโอก่อนกัดเนี่ย มันก็หมายความว่าเขาจะต้องสงสัยแล้วสิว่าไอ้ก้อนที่กินในกล่องนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นหนูแน่ แล้วถ้ารู้ว่ามันเป็นหนูอย่างเงี้ยจะกัดมันลงไปทำไม คือนึกภาพดูนะถ้าเพื่อนๆเห็นหมออ้อยอันนึงอยู่ในอาหารเนี่ยเพื่อนๆจะตักข้าวมันกินต่อเพื่อพิสูจน์ความ fresh ของเส้นมันว่ามันเป็นเส้นใยหมออ้อยที่แท้จริงหรือว่าเป็นแค่ซังข้าวโพด ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนตอบว่ากินนะครับแอดก็ไม่รู้เราจะพูดว่ายังไง แต่ก็เอาเป็นว่าเราก็แน่ใจได้ว่าเฮียอลันนะครับเขาไม่ชอบกินหนูอย่างแน่นอน จากข้อความที่เขาพูดออกสื่อไปนะครับ ซึ่งถ้าใครจะบอกว่าเฮียอลันนะครับแกอาจจะถ่ายวิดีโอเอาไว้ก่อนกินเหมือนกับการเป็น food porn ก็ได้ ดูสิ IG ของแอดก็ยังมีรูปภาพวิดีโออาหารอะไรเพียบเลยไม่ใช่เหรอ ซึ่งมันก็จริงนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออาหารก่อนกินรวมถึงแอดด้วยนี่แหละ แต่ประเด็นคือไอ้วิดีโอส่วนใหญ่ที่จะถ่ายเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่นานๆทีได้กินหรือว่าอาหารหรูๆนะครับมันจะไม่มาแบบนั่งกินข้าวทุกวันแล้วก็มาถ่ายอาหารซ้ำๆเดิมๆทุกวันหรอก แล้วอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับไอ้ไก่ทอดที่เฮียอลันแกกินเนี่ยแกก็กินอยู่แทบทุกวัน ดังนั้นจะถ่ายไปทำเพื่อจะถ่ายไปเพื่อทำไดอารี่อาหารหรือ เพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าเฮียอลันแกเนี่ยแกเป็นแค่พนักงานรักษาความปลอดภัยไม่ได้มีอาชีพเป็น food blogger อะไรแบบนี้ซะหน่อย ดังนั้นเหตุผลต่างๆที่จะมาช่วยเฮียอลันพวกนี้นะครับก็ต้องถูกปัดตกไปครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีคนไปสงสัยอีกรูปภาพหนึ่งที่เป็นรูปภาพหนูทอดแล้วก็มีรอยกัดของเฮียแกนะครับ คือมันมีชาวนักสืบเน็ตเนี่ยเขาได้ซูมไปจนกระทั่งเห็นว่าไอ้ร่องรอยที่มันโดนกัดนะฮะมันจะเป็นเนื้อสีขาวๆครับที่ถ้าหากเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างพวกหมูวัวแพะแกะแมวแล้วก็หนูเนี่ยเนื้อนะครับมันก็จะต้องมีสีเข้มมากกว่านี้เวลามันสุกสิ ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่เคยกินเนื้อหนู เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินหนูย่างแล้วก็บอกมาหน่อยว่าไอ้เนื้อข้างในที่มันกัดไปเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรนะครับ แต่คนเขาก็คาดกันว่าไอ้เนื้อหนูเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีสีขาวจั๊วะเหมือนกับเนื้อไก่นะฮะทว่าในรูปที่อลันแกเอามาพูดเนี่ยมันขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากเลย นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังไม่มีกระดูกด้วย ซึ่งก็จริงอยู่แล้วว่า KFC เดี๋ยวนี้เขามีเมนูไก่ไร้กระดูกแล้ว แต่ถ้าหากเป็นหนูตัวเป็นๆตกลงไปในหม้อเนี่ยมันก็ต้องมีกระดูกติดอยู่ใช่ไหมเขาจะมีเวลาที่ไหนมาถอนเอากระดูกออก นั่นแหละครับ คนในเน็ตก็เลยเริ่มสงสัยเลยว่าเอ๊ะบักอลันพวกนี้นี่เป็นคนลวงโลกหรือเปล่าทว่าถึงแม้ว่าอลันจะโดนชาวเน็ตฉะมาซะขนาดนี้นะครับเขาก็ได้ออกมาโต้ตอบกับสื่อว่าเขาไม่สนใจหรอกนะว่าคนภายนอกนี้เนี่ยจะคิดว่าเขาเป็นยังไง แต่สิ่งที่ผมไปเจอมาเนี่ยผมคิดว่ามันคือไก่ทอดที่มีหางยาวมาก คือพูดง่ายๆคืออลันยังไงแกก็ไม่ยอมรับอยู่ดีนะฮะว่าไอ้ก้อนที่แกเจอนะมันเป็นเพียงแค่ไก่ทอด ภาพมันก็เลยตัดกลับไปที่ KFC ครับ ที่ทาง KFC แกก็ไม่หยุดนิ่งฮะ เพราะเมื่อหลังจากพยายามหาทางติดต่อเฮียอลันหนูทอดคนนี้ไปหลายรอบแล้วไม่ได้รับคำตอบนะครับ KFC นี่เนี่ยก็เลยต้องกลับมากู้หน้าของตนเองครับ โดยการออกมาโพสต์ว่าทาง KFC เนี่ยได้พยายามทำทุกอย่างที่จะมาเจรจาหาความจริงกับชายผู้นี้แล้วนะ แต่ว่าชายผู้นี้เนี่ยก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรเลย ซึ่งจากรูปภาพที่เขาเอาลงมาโพสต์เนี่ยทาง KFC ก็เห็นว่ามันเป็นรูปภาพแค่มุมเดียว ไม่ได้หันให้เห็นมุมอื่นที่มีรอยกัดเลย ที่ถ้าหากเห็นเนื้อชัดเจนแล้วก็ความจริงมันอาจจะกระจ่างก็ได้ ทางเราคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคงจะเป็นเพียงแค่เรื่องการแกล้งกันอะไรทำนองนี้มากกว่า ตบท้ายด้วย KFC ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ยังให้ความสนับสนุนเราและยืนอยู่เคียงข้างเราตลอดมา ซึ่งตอนนี้เองนะครับ เราก็ไม่รู้นะว่า KFC กำลังเตรียมท่าไม้ตายอะไรเด็ดที่จะใช้ซัดกับเฮียอลันหรือเปล่าแบบว่าเขาจะไปฟ้องร้องอะไรแบบเนี้ยด้วยเหตุที่ว่าเฮียอลันนะครับได้ทำให้ KFC เนี่ยได้รับความเสียหายอย่างมากฮะซึ่งไอ้เรื่องนี้เองก็เป็นสิ่งที่เฮียอลันหนูทอดเนี่ยอาจจะกำลังคิดอยู่ด้วยก็ได้ เพราะว่ามันก็มีข่าวลือนะครับว่าในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเฮียอลันนะครับเขาก็ร้อนใจขนาดต้องไปจ้างทนายความมาช่วยให้คิดว่าเขาจะทำยังไงดีเขาจะทำยังไงต่อไป ซึ่งคำแนะนำเดียวที่เหมือนจะเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ทนายความได้ให้ไว้นะครับก็คือ คุณอลัน คุณยังมีไอ้สิ่งที่คุณบอกว่าเป็นหนูทอดอยู่ในตู้เย็นใช่ไหม งั้นคุณก็ไปเอามันออกมาสิ ส่งไปให้ทาง KFC เขาตรวจสอบอย่างที่เขาได้ขอมาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยแหละที่ถ้าเป็นหนูก็จะได้รู้ๆกันและเรื่องมันก็จะได้จบจบไป ซึ่งอาลันนะครับก็ต้องยอมทำตามถึงแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจก็ตามเพราะว่าเขาหมดหนทางแล้วนะครับเขาก็ได้ไปหยิบก้อนหนูทอดที่อุตส่าห์ใส่ถุงแล้วก็ฟรีซไว้ในตู้เย็นนะครับออกส่งไปให้ทาง KFC ส่งไปยังห้องแลบตรวจสอบฮะและผลที่ออกมาก็คือไอ้ DNA ที่ได้มาจากเนื้อนั้นนะครับมันเป็นของสัตว์ปีกครับไม่ใช่สัตว์ฟันแทะหมอฟันธงชัวร์นั่นแหละครับผู้คนที่ติดตามข่าวอยู่ก็เลยโล่งอกไปเลยกินไก่ต่อกันได้แต่สิ่งที่หลายๆคนคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นนะครับก็คือเฮียอลันงานเข้าแน่จะเอายังไงต่อละเนี่ยเล่นงาน KFC เข้าไปแบบนี้จะโดนเขาบวกกลับมาไหมเนื่องจากว่าเขาไปทำให้ร้านไก่ทอดนะครับเสียหาย ซึ่งก็โชคดีมากนะที่พี่ KFC เขาใจดีฮะไม่เอาเรื่องอะไรแบบนี้เลย หรืออาจจะเอาเรื่องก็ได้นะแต่ว่ามันไม่มีข่าวอะไรต่อมาหลังจากนั้นนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเฮียอารันเนี่ยเขาก็ได้กลับไปลบโพสต์ของเขาทุกอันที่มันเกี่ยวกับหนูทอดปลอมๆในโลกโซเชียลหมดเลยครับแล้วก็ไปกลับไปใช้ชีวิตเป็นรปภ.ต๊อกต่อยอยู่เหมือนเดิมซึ่งก็มีคนออกมาตีความนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชายคนนี้นะครับเขาอาจจะเข้าใจผิดจริงๆก็ได้ว่าไอ้เนื้อที่เขาจะกินไปเนี่ยมันเป็นเนื้อหนู โดยสาเหตุที่ว่าไอ้รูปร่างไก่ทอดชิ้นนั้นน่ะมันมีรูปแบบ abstract มองไม่ออกใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงที่จะจินตนาการเป็นหนูไปมันก็ใช่ เฮียอลันแกก็เลยได้เอาเรื่องนี้เนี่ยไปโวยวายกระจายลงสื่อเลย แต่พอโวยวายไปโวยวายมานะครับเขาก็เริ่มมาคิดคิดดูแล้วว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นเนื้อไก่เนี่ย แต่พอคิดได้ตอนนี้จะไปแก้เนี่ยมันก็สายไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เขาได้แบบโพสต์อะไรจนกระทั่งดังแทบจะกลายเป็นเซเลบไปแล้ว ดังนั้นนะครับบักอลันของเราก็เลยต้องทำการเล่นตามน้ำไปจนที่สุดครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองแหละมั้งครับ KFC ก็อาจจะได้เห็นอกเห็นใจชายผู้นี้ อีกอย่างก็คือเขาเป็นแค่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตัวเล็กๆ เท่านั้นนะครับ ถ้าไปฟ้องเอาตังค์เขาเนี่ยเขาจะเอาตังค์อะไรที่ไหนมาจ่ายแล้วเขาจะกินอะไร นอกจากนั้นนะครับทาง KFC ก็ยังได้มีการทำแคมเปญออกมาเป็นโจ๊กเล่นๆ สักระยะหนึ่งในตอนหลังจากนั้นด้วย บอกประมาณว่าพนักงานของเราเรียนรู้ที่จะทำอาหารทุกอันตั้งแต่เอาไก่มาชุบแป้งทอด และพนักงานทุกคนก็จะสามารถแยกแยะได้ด้วยว่าอันไหนคือไก่ อันไหนคือหนูแม่ตอกเจ็บไปไหนเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เรารู้เลยนะครับว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรในสิ่งที่เราเห็นภายในแว็บแรกเท่านั้นครับ ลองเช็คหาอะไรมันดูดีๆก่อน แต่ถ้าหากอยากจะฟังเรื่องราวอะไรจังไรสบายอารมณ์ แล้วก็สามารถกดติดตามช่องแอดได้ที่ FNDiary นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อแอดยังมี TikTok อีกนะ FNDiary_admin สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย